สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน และวันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับกับคลิปเล่าสไลม์ 20.11 นั่นเอง เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นการเข้าร่วมของริมุรุอย่าง 100% แล้วนะครับเอาล่ะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็ไปฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ ทันทีที่กลับมาถึงริมุรุตรงไปยังห้องควบคุมทันที แล้วจึงได้เห็นภาพอันน่าตกตะลึง แย่แล้วแย่แล้ว แย่เอามากๆเลย ภาพซึ่งปรากฏบนจอภาพขนาดใหญ่ฉายเห็นมิลิมที่เดือดดาลจนขาดสติ เธอกลายร่างอยู่ในรูปลักษณ์ผิดแผก และอาละวาดอย่างหนัก คู่ต่อสู้คือเวลซาร์สาวงามเย้ายวน ยิ้มแย้มขณะต่อสู้กับมิลิม ซึ่งแปลงเป็นเดสทอยอย่างแท้จริง สู้ได้อย่างสูสีไม่มีถอยสักนิดเดียว ต่างฝ่ายต่างพอๆกัน การต่อสู้ของเหล่าทวยเทพอย่างแท้จริงกลับมาอีกครั้ง นี่มันยังไงกัน ริมุรุพึมพำโดยไม่รู้ตัวลามิลิสตอบทันควรก๊อปตะฉายภาพมาให้น่ะ เปล่า ฉันถามว่าสถานการณ์เป็นยังไงต่างหากเล่าอะเรื่องนั้นเหรอเลวร้ายที่สุดอย่างที่เห็นไงล่ะ เข้าใจดีแล้วล่ะเวลามีไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ขณะที่ริมุรุถอนหายใจอย่างเอื่อมละอา เบเนมารุซึ่งลุกจากเก้าอี้หรูหราสำหรับผู้บัญชาการมาต้อนรับริมุรุก็ช่วยอธิบายให้ฟัง พอขับไล่เซรานุสไปได้ก็คืนเคลงกัน แต่จู่ๆการสื่อสารก็ได้ขาดหายไป เราเลยส่งก๊อปตะที่เพิ่งกลับมาไปสอดแนม และพบว่าท่านเวลซาร์กับท่านมิลิมกำลังต่อสู้กันในสนามรบครับ เบนิมารุบอกเล่าอย่างได้ใจความ เรื่องกังวลที่สุดคือสภาพในพื้นที่ไม่รู้ว่ามีผู้รอดชีวิตหรือไม่ สนามรบถูกปกคลุมใต้โลกน้ำแข็งขาวโพลนจนทั่ว ปราศจากปฏิกิริยาของสิ่งมีชีวิตใดๆ รันกาที่อยู่กับก๊อปตาตรวจสอบสถานการณ์ให้ โดยใช้ควบคุมสายลม พยายามรวบรวมอนุภาคกลิ่น ผลลัพธ์คือกลิ่นหายไปหมดสิ้น สรุปว่าเรามองเห็นบรรดาผู้กลายเป็นรูปสลักน้ำแข็ง คาดว่าทั้งสนามรบตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันอย่างแน่นอน เราอยากตรวจดูผู้ที่ถูกเปลี่ยนให้เป็นรูปสลักน้ำแข็งสักหน่อย แต่ขนาดก๊อปตาซึ่งได้รับการปกป้องจากรันก้ายังยากที่จะเข้าใกล้ เรียกว่าเป็นไปไม่ได้ด้วยซ้ำครับ อันตรายขนาดนั้นเชียวหรอ ใช่ครับ ภาพนี้ถูกฉายจากระยะที่เข้าใกล้ได้มากที่สุดก๊อปตาโอดครวญก็จริง แต่ข้าทำใจยักษ์และสั่งให้พยายามเต็มที่ครับ กรณีของเบนิมารุไม่เพียงใจยักษ์เป็นยักษ์ของแท้เลย แต่คงไม่ใช่เวลาหยอกล้อแบบนั้น ไม่รู้ว่าทุกคนที่อยู่ในสนามรบเป็นหรือตาย นับว่าสถานการณ์สุดแสนเลวร้ายจริงๆริมูรุไม่อยากคิดว่าเพราะคาเรล่าตายไปแล้ว และที่นั่นน่าจะมีคาริออนกับเฟลอยู่ด้วย ไม่น่าเป็นไปได้ว่ามีมิลเลียนคลาสตั้งหลายคน แต่ทุกคนตายหมดในเวลาสั้นๆ โดยที่ทำอะไรไม่ได้เลย เราตกลงกันไว้แล้วว่า ถ้าตกอยู่ในสภาวะฉุกเฉิน อะไรก็ตามให้ถ่วงเวลาให้ถึงที่สุด แต่สถานการณ์กลับเป็นอย่างนี้ ดูจากภาพฉายแล้วเห็นไม่ชัด แต่ท่าทางมิลิมจะคลั่งอยู่ เธอปลดปล่อยพลังเหนือกว่าปกติลิบลับ และต่อสู้กับเวลซานอย่างดุเดือด พอลองคิดว่าสาเหตุเกิดจากอะไร มีแต่จินตนาการไม่เข้าท่าผุดขึ้นมาในหัว ถ้าอย่างนั้นจะทำอย่างไรต่อ ตอนนี้ตื่นตระหนกไปก็ไม่มีความหมาย ในเวลาเช่นนี้ควรคิดว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง ต้องทำใจให้เย็น นึกแผนรับมือทีละอย่าง แล้วดำเนินการเรื่องที่ทำได้ไปตามลำดับ เรียก10หัวกะทิแห่งเขาวงกตที่เหลือมาให้หมด และสั่งให้พวกก๊อปตากลับมา ขืนอยู่ต่อไปจะเป็นอันตราย แต่ว่าการต่อสู้ระหว่างมิลิมกับคุณเวลซาร์ไม่น่าจะรู้ผลง่ายๆเวลานี้ คนที่รับมือมิลิมในภาวะคลั่งได้ มีแต่ฉันกับเวโดล่าใช่ไหมล่ะ แต่บอกตามตรงว่าริมูรูไม่อยากสู้ด้วยหรอก ที่สำคัญถ้ามิลิมอาละวาดสุดกำลัง ใครจะไปห้ามไหว ในสมัยโบราณ เธอเคยประทะกับกีจนเกิดเรื่องต่างๆ นานาแล้ว ได้ลามิลิสช่วยไกล่เกลี่ยให้ แต่ไม่อาจตั้งความหวังกับลามินิสในตอนนี้ได้ กระนั้นก็ขอตั้งความหวังกับความเป็นไปได้น้อยนิดจนเกือบจะเป็นศูนย์หน่อย นี่ลามิลิส ขอถามสักหน่อย ระหว่างที่ฉันสกัดคุณเวลซาร์ไว้ เธอสามารถทำให้มิลิมคืนสติได้หรือเปล่า หา นี่เจ้าบอกให้ข้าไปตายหรือไง นึกแล้วเชียว คิดแล้วว่าแผนรับมือนี้เป็นไปไม่ได้ และไม่ได้คาดหวังตั้งแต่แรก ทีนี้ก็ได้ข้อพิสูจน์แล้ว เรื่องนั้นเป็นไปไม่ได้สำหรับมิลิสซึ่งเหลือตัวกระจิ๋วเปล่าฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว ว่าแต่ไม่นึกว่าจะใช้แผนทำให้มิลิมคลั่งเลยนะริมูรุพึมพำและถอนใจ ถึงจะเข้าใจดีว่าเป็นวิธีการที่ใช้ได้ผล แต่ใครจะเป็นนึกว่าจะเล่นไม้นี้ หากมิลิมคลั่งจริง ๆ มีโอกาสที่โลกจะพังพินาศ นี่เป็นแผนต้องห้ามแบบไม่สนทั้งมิตรทั้งศัตรู หากอีกฝ่ายเตรียมใจลงมือทำอย่างนี้ได้อย่างไม่สะทกสะท้าน เราจำเป็นต้องเตรียมรับสถานการณ์ร้ายแรงยิ่งกว่านี้ด้วย หมายถึงอะไร การปลดปล่อยมังกรโลกวินาศอีวาลาสมีความเป็นไปได้สูงมากที่สุด แต่ควรระวังวิธีการอันตรายอื่นๆไปด้วย ชีเอลพูดเสริมแบบนั้น พูดง่ายๆคือทำทุกอย่างโดยไม่สนกติกาว่างั้นเถอะ เร็วร้ายสุดๆจริงๆลำพัง การหาทางทำให้มิลิมในสภาวะคลั่งได้สติก็ยากเย็นแล้ว แถมยังมีคุณเวลซาร์คอยขัดขวางอีก พอตั้งใจจะขอพึ่งเวโดล่า แต่ได้ยินว่าทันทีที่ภาพฉายเห็นคุณเวลซาร์ก็ทำตัวมีพิรุธและอ้างว่า นึกขึ้นได้ว่ามีธุระก่อนจะหนีไป ถึงเวลาสำคัญทีไรเจ้านั่นพึ่งไม่ได้เลย ริมรูเองก็เหมือนกัน คงบ่นไม่ได้แหละนะริมูรูตั้งใจแน่วแน่ ว่าต่อไปนี้จะวางแผนรับมืออย่างจริงจังเสียที ก่อนที่พวกผู้บริหารจะมารวมตัวกันริมูรูก็ทำธุระอีกอย่างหนึ่งให้เสร็จก่อน นั่นคือการอัญเชิญผู้ช่วยสุดทรงพลังมา เพราะฉะนั้นขอกำลังเสริมด่วน รับทราบแล้วท่านริมูรุท่านกีดูไม่ค่อยเต็มใจนัก แต่กรุณาวางใจทักษะการเจรจาของเลนผู้นี้เถิดเจ้าค่ะ ใช่แล้ว คนที่ริมูรุเรียกมาก็คือ กีนั่นเอง ว่ากันตามตรงริมูรุคนเดียวพยายามยังไงก็ไม่มีทางรับมือกับเวลซาร์กับมิลิมพร้อมกันได้หรอก ใจที่พร้อมเผชิญหน้าช่วยให้ชนะสงครามไม่ได้ ดังนั้นจึงตั้งใจจะเชื่อมต่อจิตสื่อสารไปหากี แต่ถูกปฏิเสธ รับรู้ถึงการต่อสู้ระหว่างเวลซาร์กับมิลิมเลยไม่อยากยุ่งด้วยเหรอ ไม่สิ ไม่น่าจะใช่แฮะ กีเป็นคนที่เข้าใจเรื่องที่ตนควรทำไม่เหมือนเวโดล่า เขาคงคิดว่ามีภัยคุกคามร้ายกาจกว่าสถานการณ์ตอนนี้รอคอยอยู่ การที่คุณชีเอลกับกีได้ข้อสรุปเดียวกันทำให้ริมูรุรู้สึกหดหู่ มีปัญหาเป็นภูเขาเลากา ดังนั้นถึงจะดึงกีมาช่วยรับมือกับคุณเวลซาร์ได้ คนรับมือกับมิลิมยอมต้องเป็นริมูรุริมูรุมองเห็นแนวทางเพียงแค่นั้น และต่อจากนั้นก็ไม่มีแผนใดๆอีก จึงเป็นต้นเหตุของความกังวล แค่เรื่องสู้ไม่ใช่ปัญหา แต่ว่าริมูรุในตอนนี้ไม่น่าจะรับมือกับมิลิม โดยไม่ส่งผลกระทบต่อดาวดวงนี้ได้ บางทีเอาแค่ชีวิตรอดอย่างเดียวก็เต็มกลืนแล้ว ถึงจะตายไปตราบเท่าที่มีเวโดล่าก็ฟื้นคืนชีพได้ แต่ถ้าริมูรุต้องออกสนามรบไป ภาระของกีก็จะเพิ่มขึ้น พอสุดท้ายก็จบเห่อยู่ดี ต่อให้กีแข็งแกร่งแค่ไหน ก็ไม่น่าจะรับมือสองคนนั้นพร้อมกันไหว ยิ่งกว่านั้นถ้าไม่สู้อย่างรอบคอบ มีหวังดวงดาวพังพินาศทั้งดวงแน่ ไม่ว่าจะคิดอย่างไรก็เลวร้าย มีหนำซ้ำยังมีเฟดเวย์กับอีวาลาสอีก อุตส่าห์ปราบมิคาเอลได้แล้วทั้งที แต่เกิดปัญหาหนักอกหนักใจขึ้นมาไม่รู้จักหยุดหย่อน ไม่ไหวเลย พยายามวางแผนรับมืออย่างจริงจังแล้ว แต่จินตนาการแย่ๆกลับผุดขึ้นมาในสมองเต็มไปหมด ในระหว่างที่ริมูรุกัดกุ้มอยู่ ก็ได้รับคำตอบจากเลน ท่านริมูรุเรียบร้อยแล้วเจ้าค่ะ ท่านกียอมรับคำขอของข้าด้วยความยินดี เฮ้ยริมูรุทำไมแกถึงมาใช้งานเรนของข้าน่ะ อุ๊กไม่ต้องบอกเลยว่าคนที่แทรกแซงจิตสื่อสารจากเรนคือกีนั่นเองท่าทางจะข้องใจที่ริมูรุสนิทสนมกับเรน แต่เรื่องนี้ย่อมมีเหตุผล เพราะฉะนั้นริมูรุเลยตอบอย่างสง่าผ่าเผยว่า นี่ไม่ใช่เวลามาสนเรื่องนั้นสักหน่อย สถานการณ์กำลังฉุกเฉินนะ รีบมาที่นี่ทีด่วนที่สุดเลยริมูรุบอกแบบนั้นแล้วยุติจิตสื่อสารกับกี หลังจากริมูรุออกคำสั่งกับเบนิมารุ ทุกคนก็มารวมตัวกันภายใน 5 นาที เบนิมารุวางตัวองอาจสมฐานะผู้บัญชาการ ส่วนเดียโบมาร่วมแบบสบายๆ โดยไม่หลงเหลือความอ่อนล้าก่อนหน้านี้เลยแม้แต่น้อย และยังมีผู้บาดเจ็บสาหัสคนอื่นๆอีก เลออนนั่นเอง เดียโบพาเขาไปส่งถึงสถานที่บริการด้านสาธารณสุข จึงไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต ชูนะรายงานมาว่าอีกไม่นานน่าจะฟื้น สมแล้วที่เป็นอดีตผู้กล้า และจอมมารในปัจจุบัน พลังกายฟื้นฟูได้รวดเร็วเหลือเกิน แล้วก็มีคุมาระ เซกิออน กับอาบิโตะจากกลุ่มเขาวงกตมาเข้าร่วมด้วย กลุ่มอนันต์แมนไปร่วมศึกป้องกันลูบิเลียสกับชิออน เช่นเดียวกับอาจารย์กาโดราส่วนกลุ่มราชามังกรไม่เข้าร่วมในกรณีแบบนี้ จึงเป็นอันว่าทุกคนมาครบแล้ว ทุกคนขอบใจที่มารวมตัวกันริมูรุทักทายและเข้าประเด็นทันทีสำหรับการจัดการกับมิลิม ฉันจะไปเอง พอริมูรุประกาศแบบนั้น บรรยากาศก็ตึงเครียด มันก็แน่ละการที่พลเอกเคลื่อนไหวด้วยตัวเองนับเป็นแผนห่วยแตกสิ้นดี ในกรณีพวกเราเกิดขึ้นบ่อยครั้งก็จริง กระนั้นการข้าม ขั้นตอนหารือกันแบบคราวนี้ ถือว่าแปลกมาก ทุกคนย่อมเป็นกังวล <laughs> ถึงอย่างนั้นข้าขอไปกับท่านริมูรุนะขอรับ เดียโบเสนอตัว ไม่ต้อง นายแข็งแกร่งก็จริง แต่ไม่สามารถออมมือให้กับมิลิมได้ใช่ไหมล่ะ ฉันคิดว่าจะมีศัตรูที่เหมาะสมกว่านี้โผล่มา ถึงตอนนั้นค่อยแสดงฝีมือให้เต็มที่เถอะ แต่ริมูรุปฏิเสธไปแบบนั้น ไม่ว่าใครจะพูดอย่างไรริมูรุก็ตัดสินใจแบบนี้แล้ว ในการปะทะกับมิลิมและเวลซาร์การนำคนไปเยอะล้างแต่จะเพิ่มจำนวนผู้เสียชีวิตมากกว่า ในเมื่อคู่ต่อสู้อยู่ในระดับนั้น ก็ไม่มีผู้ใดช่วยสู้ได้เลย คุณเจเอลเห็นด้วยกับริมูรุ คุณเจเอลฟันธงว่า แม้แต่เบนิมารุ เซกิออน เดียโบ ยังไร้ประโยชน์เพราะในด้านความเป็นไปได้นั้นมีความเสี่ยงสูงอย่างยิ่งที่จะมีผู้เสียชีวิตถ้าต่อสู้โดยหมายสังหารมิลิมก็ว่าไปอย่างแต่ถ้าตั้งใจจะหยุดยั้งเรื่องนั้นคงเกิดขึ้นได้เมื่อเป็นอย่างนั้นริมุรุต้องพยายามเอาเองจากนั้นก็เอ่ยกับกีที่ยอมมาตามคำขอขอโทษทีนะฉันอยากให้กีไปด้วยหากีถลึงตาใส่แต่คนอย่างริมุรุไม่หวั่นต่อเรื่องแค่นี้อยู่แล้วหากเทียบกับการไปทำหน้าที่ไกล่เกลี่ยแบบอันตรายสุดขีดการเกลี้ยกล่อมกีในตอนนี้ยังดีกว่าเยอะผู้นำกลุ่มดารา8แฉกคือคุณกีนี่นาในฐานะหน้าใหม่แล้วคราวนี้ควรให้รุ่นพี่ที่พึ่งพาได้ออกโรงหน่อยเรียกข้ามาแล้วยังจะให้ช่วยอีกเหรอแกนี่มันใจถึงนักนะเปล่าสักหน่อยเพราะใจเสาะถึงต้องการความช่วยเหลือจากกีไงนี่ขอร้องจริงๆไม่ได้พูดเล่นนะริมูรุก้มศีรษะขอร้องเพื่อแสดงความจริงใจให้เห็นกีเห็นแบบนั้นก็เปลี่ยนท่าทีและเริ่มเปิดอกพูดตรงๆด้วยความจริงจังข้าเข้าใจแล้วว่าเจ้าเป็นห่วงพวกมิลิมแต่เจ้าแน่ใจเหรอดูเหมือนว่ากีเองก็ได้ข้อสรุปแบบเดียวกับคุณเชเอลให้ความสำคัญต่อปัญหานั้นมากกว่าการยุติการต่อสู้ระหว่างมิลิมกับเวลซาร์หรอยิ่งคิดก็ยิ่งละเหี่ยใจแต่ริมูรุยังยืนยันข้อสรุปเวลานี้ว่าควรสะสางเรื่องที่ทำได้ก่อนเรื่องที่มีความเป็นไปได้ว่าอีวาราจะได้รับการปลดปล่อยน่ะหรอนั่นเป็นเรื่องที่น่ากังวลก็จริงแต่ถ้าโลกนี้พังทลายลงก่อนหน้านั้นถึงยังไงก็จบเห่อยู่ดีรู้ตัวด้วยหรือกีพูดอย่างไม่สบอารมณ์และนั่งลงเงียบๆท่าทางเขาจะรอดูการตอบสนองของริมูรุอยู่อันที่จริงฉันไม่รู้เป้าหมายของเวลซาร์เลยการทำให้มิลิมโกรธสุดขีดคงไม่ได้มีเป้าหมายทำให้คลั่งเท่านั้นหรอกขณะที่คิดแบบนั้นกีพึมพำเบาๆบางทีเวลซาร์คงอยากเห็นข้าเอาจริงน่ะหาความปรารถนาของยายนั่นไม่เปลี่ยนไปจากสมัยก่อนเลยอยากสู้กับข้าอย่างจริงจังและพิสูจน์ว่าตัวเองเหนือกว่าไงล่ะ ริมูรุมองกีด้วยความงุนงงว่าอยู่ดีๆพูดอะไรออกมาแล้วเห็นว่าเขาทำหน้าเคร่งขรึมมากดูท่าจะพูดอย่างจริงจังกีทำท่าไม่ชอบใจและพูดว่าถึงได้ไม่อยากสู้ด้วยไงการทะเลาะกันประสาคนรักพลอยทำให้โลกจวนจะวิบัติงั้นหรอถึงจะเอือมระอาแต่ก็ปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้ต่อให้นั่นเป็นความจริงแต่ถ้าสู้กันต่อไปดวงดาวนี้มีหวังแตกสลายเอายังไงก็ต้องหยุดเอาไว้ให้ได้ตามที่กีบอกดาวดวงนี้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยพลังของเวลด้านาว่าจึงไม่มีวันแตกสลายเพียงแต่พลังของมิลิมยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆขืนปล่อยไว้อย่างนี้จะต้องเกิดภาวะปนเปื้อนด้วยแก่นเวทแน่นอนถึงอย่างนั้นก็ควรมองว่าโชคดีที่ดวงดาวจะไม่แตกสลายคิดดูแล้วก็เป็นเรื่องสมควรเดิมทีเวทมนต์แบบที่คาริล่าใช้นั้นรุนแรงจนไม่ควรนำมาใช้บนดาวเคราะห์เพราะเป็นโลกนี้มันถึงทนต่ออานุภาพเหลือเชื่อปานนั้นไหวไม่อย่างนั้นต่อให้โชคดีก็น่าจะทำให้แกนโลกเคลื่อนแล้วเป็นอันว่าคนที่จะไปหยุดมิลิมมีแค่ริมูรุกับกีรบกวนทุกคนช่วยปกป้องฐานที่มั่นแห่งนี้แล้วตอบรับการร้องขอความช่วยเหลือจากประเทศอื่นด้วยท่านริมูรุให้ข้าร่วมทางไปอีกสักคนไม่ได้ริมูรุปฏิเสธข้อเสนอของเดียโบแบบไม่รับฟังเดียโบน่าจะช่วยสนับสนุนต่อการต่อสู้ของพวกเราได้แต่กระนั้นริมูรุก็ปฏิเสธเพราะต้องการให้อยู่รับมือกับสถานการณ์ไม่คาดฝันเป้าหมายของเฟดเวย์ไม่น่าจะมีแค่การปลุกอีวารัสขึ้นมาและการที่ดากูริวบุกไปหาลูมินัสน่าจะเป็นตัวล่อเพื่อลดทอนกำลังรบของพวกเรา คนที่ฉันวางใจให้ดูแลต่อหลังจากฉันเคลื่อนไหวไม่ได้ มีแต่นาย เบนิมรุ และเซกิออนเท่านั้นเอง เดียโบเป็นคนพึ่งพาได้ ดังนั้นถึงอยากให้อยู่ที่นี่ ฝ่ายศัตรูยังเหลือทั้งเฟดเวและราชาสูรแมลงเซลนุสอยู่ด้วย ขอแค่เพียงเขาวงกตปลอดภัย ย่อมไม่พ่ายแพ้หมดรูป ถ้าทั้ง3คนไม่อยู่ที่นี่ ริมุรุจะเป็นกังวลมากกว่านี้อีก ริมุรุบังคับให้3คนยอมรับแบบนี้ คราวนี้เวโดล่าก็ทักขึ้น แล้วข้าล่ะ คุณเวโดล่าเป็นปราการด่านสุดท้ายที่แท้จริงนะ เวโดล่าไม่พอใจที่ไม่ถูกเอ่ยชื่อ แต่พอได้ยินคำพูดของริมุรุก็พยักหน้าอย่างพอใจ ขอย้ำอีกครั้งว่า ขอเพียงเวโดล่ายังปลอดภัยริมุรุก็ยังคืนชีพได้ ลามิลิสบินมาเกาะริมุรุ ริมุรุฝากเรื่องมิลิมด้วยนะ ให้ฉันจัดการเอง ต้องช่วยให้มิลิมได้สติก่อนจะสายเกินแก้ ทุกคนมองตามมาด้วยสายตาเป็นกังวล ขณะที่ริมุรุกับกีออกจากที่นั่นไป พร้อมแบกรับความคาดหวังอันใหญ่หลวงไว้ อ้าวล่ะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับเล่าสไลม์ 20.11 นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าเป็นการรวมตัวก่อนจะไปสู้กับมิลิมนั่นเองนะครับเอาล่ะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กด Subscribe และเปิดกระดิ่งช่องผมไว้ด้วยนะครับ เวลาที่ผมลงประวัติตัวละครหรือเล่าเรื่องต่างๆเนี่ย ทุกคนได้กดเข้ามาดูทันท่วงทีนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ